คุณเคยได้ยินเรื่องของคนที่ยอมตายเพื่อความศรัทธาไหมครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงยอมทำได้ขนาดนั้น มีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อ 80 ปีก่อน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ระหว่างคนที่มีความเชื่อ และคนที่มีอำนาจ ดินแดนริมแม่น้ำโขงที่ชื่อว่าสองคอน
เห็นเขาบอกว่าเป็น เซเว่นเป็นนักบุญราศี7คนที่ยอมสละชีวิตตัวนะฮะ เมื่อ เป็นบุญราศีเสียสละชีวิตเพื่อศาสนาฮะถูกสังหารเมื่อวันที่16และ
อืม
ตามมาเอากลางทุ่งนาได้มาดึงแขนวิ่งมาตายเพื่อไม่ยอมยืนยันความเชื่อไม่ยอมทิ้งศาสนา
26
วิ่งมาให้ยิงเนี่ย
อืม อืม
ยายสอนหนึ่งยายสอนที่เป็นครูสอนตอนผมเป็นเด็กเนี่ย
ระยะทาง 30 กิโลเมตร ผมกำลังมุ่งหน้าจากอำเภอธาตุพนมไปที่หมู่บ้านสองคอน ก่อนหน้านี้ผมรู้แค่ว่าสองคอนมีโบสถ์คริสต์รูปทรงโมเดิร์น ที่ไม่เหมือนโบสถ์คริสต์ทั่วไปในแถบอีสาน และหลังจากที่ลองหาที่พักแถวนั้น ผมก็พบที่พักที่น่ารักที่ชื่อว่า บ้านอุ่นไอดินโฮมสเตย์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดสองคอน ผมจึงเลือกปักหลักที่นั่นก่อน และหลังจากคุยกับพี่ชูเจ้าของโฮมสเตย์ พี่ชูก็เล่าให้ฟังถึงประวัติของวัดสองคอน ยังไงพี่
สองคอนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นหมู่บ้าน คริสต์เอ้ยไม่ใช่หมู่บ้านเว้ยตอนแรก คนอพยพมาจากลาวมั่งจากท่าพนมมั่ง
อืม
มันเริ่มมีโรคระบาด
อืม
โรคหาโรคอหิวาสมัยก่อนเนาะ
อืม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 
เขาก็คิดว่าเป็นผีเป็นอะไรทำ
อืม
ก็เชิญพระเชิญอะไรมาสวดมันก็ไม่หาย ก็เลยมีพ่อค้าจากอำเภอชนุมานเขตไอ้อำนาจเจริญน่ะ ล่องเรือมาจากนครพนมจะกลับบ้านก็เลยมาแวะพักตรงบ้านตรงดอนเนี่ย
ครับ
ถ้าชาวบ้านก็เตรียมอพยพหนีแล้วก็เลยไปเจอกันไง
อืม
ก็เลยเอ้ยไม่ต้องหนีหรอกเขาไป มีบาทหลวงเป็นฝรั่งเนี่ยแกบ่ย่านผีมีแต่ผีย่าน
อืม
ก็เลยพากันเดินเท้าขึ้นไปนครพนมบ้านคำเกิม บ้านคำเกิมเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้านคริสต์หมู่บ้านแรกในโซนจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหาร3จังหวัดเนี่ย
อืม
พอ พระสังฆราชไอ้ บัพติสโปดมไปอยู่กับคุณพ่อเซเวเกโก แต่แกก็ขี่เรือลงมาเลย พร้อมกระเป๋ายา มาก็รักษาเสร็จก็หายก็ ก็เหมือนมิชชันนารีเนาะเขาก็เปลี่ยนสอนศาสนาก็ทุกคนก็เปลี่ยนมาเป็นคริสต์หมด
อืม
พอมาสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยเราก็เป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศสแล้วฝรั่งเศสก็มาบังคับเอาสามจังหวัดเรา
อืม
ตำรวจก็จะมาประจำอยู่ตามชายแดน ก็เกิดความโกรธแค้นทุกอย่างที่เป็นของฝรั่งเศสเพราะว่าเหมือน โดนเอาเปรียบโดนบังคับเอาประเทศก็เลยขับไล่ทุกอย่างที่เป็นคริสต์ออก
อืม อืม
รวมถึงศาสนา
อืม
เริ่มแรกนี่ครับไล่ ไอ้คุณพ่อเจ้าวาดไปก่อนคุณพ่อ
อืม
ปโลฟิเก
อืม
ไปอยู่ลาว
อืม
ก็เลยบังคับให้แม่ชีถอดชุด บังคับเนินบังคับสมัยตำรวจสมัยก่อนนะถ้า
อืม
พี่เป็นตำรวจนะเรียกน้องเนี่ย เฮ้ยมาตอนนี้เร็วเนี่ยไม่มีสิทธิ์เดิน
ต้องวิ่งเลย
ต้องวิ่งครับและวันนี้หมู่บ้านนี้ต้องเอาข้าวมาให้หมู่บ้านนี้ต้องเอาข้าวมาให้ตำรวจสมัยนั้นอำนาจเต็มนะ
อืม
ก็เลยกดขี่ทุกอย่างแล้วครูคำสอนครูสีฟองเนี่ยโดนกดดันมากก็เลยเขียนจดหมายไปหานายอำเภอเมืองมุกดาหารสมัยนั้นเนาะเป็นอำเภอมุก จดหมายก็ไปตกใส่มือไอ้ ตำรวจได้ไงก็ไม่รู้อะ ตำรวจก็เขียนจดหมายซ้อนเข้าไปอีกบอกว่านายอำเภอเรียก ครูสีฟองเข้าไปหาสอนจดหมายซ้อนจดหมาย
ครูซีฟอง
ครูสีฟองเป็นครูคำสอนสอนคำสอนศาสนาเนี่ย
เป็นคนไทย
คนไทย
อ๋อครับ
คือคริสต์เขาจะมีชื่อ
อ๋อชื่อผู้ฝรั่ง
นำหน้ากันชื่อนักบุญนำหน้าก่อน
อืม
เพื่อให้ครูสีฟองเดินเท้าขี่จักรยานเข้าไปก่อนไปถึงบ้านพลุกาถึงห้วยตุ้มนก ก็เลยไม่รู้จอดจักรยานฝากชาวบ้านไว้แล้วก็เดินเท้าต่อแล้วก็ดักยิงคุณสีฟองตรงนั้น
อืม
ตายแล้วคนแรกผู้ชาย
อืม
กลับมาก็คิดว่ามีเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วมันน่าจะจบ มันไม่จบ มันไม่จบก็คือชาวบ้านก็ยังแอบสวดแอบอะไรกันอยู่
อืม
บังคับให้แม่ชีถอดชุดอย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างคือที่กดขี่ลูกเมียชาวบ้านใครๆสวยๆเนี่ยก็ต้องเป็นเมียแกตำรวจอ่ะ ก็บังคับโอ้เอาหน้ามันเต็มเลยใส่ก่อน
ครับครับ
<laughs> มันหน้าเป็นนะเธอ
กำลังจะเข้าเรื่องแม่ชีแล้วใช่ไหม
พอแม่ชีก็ถอดชุดถอดชุดเสร็จก็ยังเบียดเบียนอยู่
อืม
คราวนี้ก็เลยเรียกประชุมชาวบ้าน ว่าใครไม่ยอมทิ้งศาสนา ให้ยืนขึ้นพรุ่งนี้ฉันจะยิงให้ตาย
ไม่ยอมทิ้งศาสนา
ไม่ยอมทิ้งศาสนาคริสต์ให้กลับไปเป็นพุทธไงบังคับให้เลิกทุกอย่างที่เป็นฝรั่งเศสอ่ะ
อ๋อครับครับ ครับครับ
เพราะเขาเข้าใจว่าศาสนาคริสต์คือของศาสนาของฝรั่งเศสสมัยก่อนเนี่ย
ครับครับ
ก็เลย
ตัวโบสถ์วัดสองคอนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม และมีเสา7ต้นในแต่ละด้าน เป็นตัวแทนของเหล่านักบุญราศีทั้ง7ที่ยอมสละชีพเพื่อยืนยันความเชื่อต่อศาสนา ห่างออกไปไม่ไกลคือสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ของสองคอน ที่เรียกว่าป่าศักดิ์สิทธิ์ ป่าศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ที่เหล่าแม่ชีและผู้ที่ยอมพลีชีพ ได้แสดงความกล้าหาญให้เป็นที่ประจักษ์ พวกเขาทั้ง6คนเลือกขอนไม้ใหญ่ที่พาดอยู่ในป่าศักดิ์สิทธิ์เป็นแท่นสวดมนต์เพื่อเป็นการแสดงความศรัทธาครั้งสุดท้ายต่อหน้าผู้มีอำนาจ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2483 วันนั้นอากาศหนาว เงียบสงัด และลมพัดแรง
มีเด็กหญิง พอหญิงพร เป็นเด็กผู้หญิงยืนขึ้นก่อนพ่อแม่ก็ดึง ลงก็ไม่ลงแล้วก็มีชาวบ้านแม่ชีซิสเตอร์แม่ครัวยืนขึ้น ตอนแรกจะฆ่าที่ท่าริมน้ำโขง ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าถ้าฆ่าตรงริมน้ำโขงก็น่าจะโดนข้อหาเหนียวนอกประเทศช่วงสงครามไงก็เลยขอไปตายที่ป่าช้าบ้านผมเรียกป่าศักดิ์สิทธิ์ ไปคุกเข่าหน้าขอนไม้เนี่ย
อืมอืม
ตอนวันที่ไปเนี่ย7 คน ตอนที่ตำรวจมันก็มีชาวบ้านเข้าปีนต้นไม้ดูมั่งแอบดูมั่ง ตอนแรกยังสวดไม่เสร็จนะปืนยิงไม่ออก จนไอ้คนที่อยู่เนี่ยเขาเห็นว่า แม่ชีซิสเตอร์สวดเสร็จแล้วฉันพร้อมแล้วถึงให้ยิงปืนถึงลั่นแต่ลั่นโดนแค่6 คนอีกคนนึงไม่โดนแต่เป็นลม
อืม
แล้วก็มีคนนึงแม่ชีคนนึงยังไม่ตายก็กลับมาซ้ำอีก มึงแน่นักหรือไม่ตายวันนี้นะครับ
อืม
ก็มียายสุวรรณซึ่งเป็นญาติผมเนี่ยวิ่งมาตายแต่พ่อเนี่ยวิ่งตามมาเอากลางทุ่งนาได้มาดึงแขนวิ่งมาตายเพื่อไม่ยอมยืนยันความเชื่อไม่ยอมทิ้งศาสนา วิ่งมาให้ยิงเนี่ย
อืม อืม
ยายสอนเนี่ยยายสอนที่เป็นครูสอนตอนผมเป็นเด็กเนี่ย ไปไม่ทันเขายิงกันตายเสร็จแล้ว ก็หลังจากนั้นมาก็เขาค่อยรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างพยานบุคคลพยานเอกสารทุกอย่าง ประมาณ50 ปีนะเพื่อจะแต่งตั้งส่งเรื่องไปที่กรุงโรมได้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นเซนต์ยังไม่ได้เป็นนักบุญเป็นบุญญศรีเป็นมรตีก่อน มรตีคือตายเพื่อยืนยันความเชื่อ
อืม
บุญญศรี ก็คือไอ้ตอนสถานะตอนเนี้ยใกล้ใกล้ที่จะเป็นนักบุญแล้วแต่ต้องรออัศจรรย์รออะไรให้ครบก่อน
อืม
แต่ศาสนาผมห้ามบนบานนะ ถ้าจะได้อะไรให้ขอด้วยความเชื่อ
ศาสนาคริสต์นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองเคยศรัทธาอะไรถึงขนาดที่จะยอมทิ้งทุกอย่างได้ เรื่องเล่าจากคนพื้นที่จากปากของพี่ชู มันเต็มไปด้วยความน่าหลงใหลและอรรถรส มันต่างจากการนั่งอ่านจากตัวหนังสือเป็นไหนๆ เรื่องของเหล่านักบุญราศีทั้งเจ็ดทำให้ผมอึ้งอยู่พักใหญ่ และก่อนที่จะเดินกลับไปที่โฮมสเตย์ ผมเพียงอยากจะภาวนาให้ตัวเองได้มีความศรัทธา ผมอยากภาวนาให้ตัวเองได้มีความเชื่อและมีศรัทธาต่อการมีชีวิตอยู่ต่อไปด้วยความสุข
ที่เนี่ยแถวแถวเนี้ยก็มีที่เนี่ยที่เขามากางเต็นท์กันเยอะอะค่ะ
ครับ
ห้องน้ำจะอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
อ๋อสีเขียวๆนั่นใช่ไหมครับ
ค่ะมันจะมีห้องอาบน้ำให้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อะค่ะ มีน้ำอุ่นให้เพราะเช้ามันจะหนาวนะ
อืม
หลังจากฟังเรื่องเล่าของโบสถ์สองคอน พี่ชูก็เล่าถึงความเป็นมาของบ้านอุ่นไอดินโฮมสเตย์ให้ผมฟัง
ก็เลยอยู่จริงๆเนี่ยผมทำที่ขึ้นมาตอนแรกอะ ผมมีอยู่3ข้อคือนำเสนอวิถีชีวิตชาวคริสต์
ครับ
สิ่งที่ผมภูมิใจ
ครับ
สิ่งที่ให้ผม มีมาทุกวันนี้
ครับ
2วิถีชีวิตชาวประมง3ก็คือเสน่ห์น้ำโขงบ้านผมนี่แหละผมว่ามันสวย
อืม
ถ้าผมว่าสวยก็คนอื่นก็ต้องว่าสวยมากแต่ว่าอาจจะไม่มากแต่ว่า
ผมเห็นแล้วผมก็ยังอยากมาแค่เห็นก็อยากมาแล้วนะ
มันอยู่เรียบๆง่ายๆตื่นเช้ามาก็ปลูกผักกินกาแฟแล้วก็ค่อยไปทำงานกลับมาก็อยู่บ้านเรียบๆง่ายสบาย
ครับ คือหาไม่ได้เลยกางเต็นท์ริมน้ำโขง
<laughs> มีคนนึงนะ
เห็นแล้วผมรีบมาเลย
มารอบก่อนแม่งเล่นลงเล่นอยู่นู่นเลย39เดินตกน้ำอ่ะ <laughs> อันนั้นโหดครับ แต่ไอเนี่ยหลังปีใหม่เนี่ยน่าจะนั่นละ
ครับ
น่าจะพาไปนอนดอนไปนอนกับชาวบ้านไปนั่นนะไ
อืม โอ้ย
ปอยู่ที่ ไปอยู่
ต้องตามไว้ก่อน
ไปแล้วมันจะรู้ว่าชาวบ้านเขาลงไปหาลากปลาหาลากข่ายหาปลายังไง
อืม
หรือจะลงไปกับเขาก็ได้
ผมค้นพบบ้านอุ่นไอดินโฮมสเตย์จากการเปิดใน Google Map เพราะเห็นว่าอยู่ใกล้กับโบสถ์สองคอนและมีที่ให้กางเต็นท์ได้ พี่ชูยังมีบริการกาแฟให้ดริปดื่มในตอนเช้า โปรโมชั่นแบบนี้ไม่ต้องใช้เวลาตัดสินใจเลย ผมปักหมุดที่โฮมสเตย์ของพี่ชูทันที โฮมสเตย์ของพี่ชูยังไม่ได้ใหญ่มาก แต่จุดเด่นของมัน คือวิวแม่น้ำโขงและอากาศที่ดีมากๆ นี่น่าจะทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีจริงๆ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะได้มากางเต็นท์ริมแม่น้ำโขงแบบนี้ ได้นั่งมองสายน้ำไหล โอโซนจากแม่น้ำโขง มาในรูปแบบของลมที่พัดแรง ทำให้ผมไม่อยากจะลุกไปไหนเลย ที่สำคัญ คุณสามารถนั่งมองพระจันทร์ที่สะท้อนบนพื้นผิวของแม่น้ำโขง และนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นจากที่พักได้เลยโดยที่ไม่ต้องลุกไปไหน พี่ชูยังเล่าถึงความฝันที่กำลังตั้งใจอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นมาให้ได้ คือทริปการพานักท่องเที่ยว นั่งเรือไปเล่นบนเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำโขง
แบบเนี้ย ไปกางเต็นท์นอนที่โน่นเลยตื่นเช้ามา
ที่ไหนที่ไหน
ดอนกลางเกาะน้ำโขงนี่แหละครับ
กลางเกาะน้ำโขงเลย
อันนี้เขาไอ้ส่องไฟเนี่ยเขานอนทั้งคืนแล้วนะ
อ๋อแล้วเราไปตรงไหน
แล้วก็ไปอยู่กับเขาแหละ
ตรงนั้นเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วถ้าขึ้นเหนือไปหน่อยมันก็จะมีถ้ำ
มีถ้ำด้วย
เราตรงนี้
โอ้ ต้องโดนแล้วมั้งนี่
อันนี้หางดอนเนี่ยมันเด็กมันวิ่งได้ลูกผมวิ่งอยู่เนี่ย
อืม
มันเหมือนจะลึกแต่ไม่ลึก
อืมอืม
ในถ้ำเนี่ยอันนี้ถ้ำแค่ใหญ่เข้าไปนอนได้ครับข้างใน
อ๋อ
ไม่ต้องกางเต็นท์ไม่มียุงครับน้ำกำลังน้ำลงเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นไอ้หลังสันดอนเป็นลานหินใหญ่เลยครับ นี่ก็ใกล้ลาวแต่ไม่แนะนำให้ไปนอนมันใกล้เขา แต่มันสวยไปเที่ยวได้
โอ้สวยสวยสวยอันนี้สวย
ไปเที่ยวได้ครับ เนี่ย มันไปเล่นน้ำเนี่ย ไอ้ไหลมาพวกข้างล่างนี่ก็เป็นหาดทรายรับไม่ไปไหนครับ ไปกับพี่ถ้าไม่ตั้งใจตายไม่ตายครับ เราจะมีโซนนิ่งให้เล่นอยู่
<laughs>
อันนี้ถ่ายจากฝั่งลาวมาถ่ายฝั่งไทยตอนเย็น
อ๋อ
แล้วก็หน้าแล้งลงหน่อยปุ๊บ นะครับปลาก็ไปซื้อจากเนี้ยซื้อกระชังซื้อกระชังเขาเนี่ยมา
อืมซื้อแล้วปิ้งกินตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยครับ
โอ้สุดยอด
ครับ
พี่ทำหรือยัง
ก็ทำได้ครั้งสองครั้งนี่แหละแต่ยังไม่เป็นรูปแบบ
จัดเลยครบ
นี่อยู่ฝั่งลาว
โอ้
ไปกับคนลาวเลยนั่งกินคนลาวเลยเนี่ย
โอ้ทริปมันกี่คนพี่ทริปลง
5 คน6คนก็ได้แล้วครับ
ก็
แต่ถ้าคน
ก็
น้อยหน่อยแต่พูดตรงๆคือผมไม่คุ้มไงเพราะ
อืมอืมก็ pre-order พี่
ผมใช่ครับผม
pre-order
ก็ต้องจ้างชาวบ้านคือผมอยากสร้างงานให้ชาวบ้านด้วย
อืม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 
ไม่ใช่ได้แค่เรานะครับ เนี่ยไปเที่ยวเล่นกินเล่นกับคนลาวเลยครับ
โอ้ pre-order พี่ครบคนแล้วก็จัดทริปเลย
ครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับอันนี้เดี๋ยว อันนี้ปลาเล็กนะไม่ใหญ่
ว้า
เมื่อกี้อันนี้ไซส์20กิโลไอเมื่อกี้มาล่าสุดนี่51โล ตัวเท่าคนนี่เลย
ปอโอ้ตัว51 โลก็โอ้เท่าคนเลยเท่าผู้หญิงเลยนะ
ครับ ครับ แค่หน้าแล้งคันนี้หน้าแล้งถ้ามาก็ เนี่ยพาไปหาหอยเหมือนน้องมากับเพื่อนมาแล้วไป พาไปเล่นน้ำและหาหอยกลับมาทำข้าวกินเองเพราะที่นี่เรามีโรงครัวให้
อืม อืม
นะครับ พาไปงมหอย
อืม
คืออะไรที่เป็นบ้านนอก
ผมตื่นเช้าเพื่อพบว่าตัวเองกำลังนั่งมองพระอาทิตย์ขึ้นที่ริมแม่น้ำโขง อากาศดีๆ บวกกับกาแฟร้อนๆ รสชาติมันดีมากๆ เรื่องราวแห่งโบสถ์วัดสองคอนจนมาถึงความภูมิใจของผู้ชายวัยกลางคนแบบพี่ชู ที่ตั้งใจจะทำให้บ้านของตัวเองเป็นที่ที่มีความสุขที่สุด มันเหมือนจะจรรโลงจิตใจผมให้มีความรู้สึกเต็มอิ่ม เหมือนกับเพิ่งดูหนังดราม่าดีๆเรื่องหนึ่ง ที่มันเป็นการส่งต่อความเชื่อความศรัทธา จากคนรุ่นก่อนจนมาถึงคนรุ่นปัจจุบัน ความศรัทธาที่ตั้งมั่นอยู่ในความสันติ สงบ และการใช้ชีวิตที่เชื่อมโยงอยู่กับธรรมชาติ ผ่านแนวคิดที่เรียกว่าศาสนา ถ้าจะให้บรรยายความรู้สึกของตัวเองให้เห็นแบบชัดๆ คงจะเหมือนการเพิ่งเดินออกจากโรงหนังแล้วเต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจ พร้อมกับการตั้งคำถามถึงอะไรบางอย่างในชีวิต ว่าตัวเราเองมีสิ่งที่กำลังศรัทธาอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะแสวงหาความศรัทธานั้นได้ยังไง มันคงเป็นคำถามที่ผมต้องหาคำตอบ และผมหวังว่าผมจะเจอมันในอีกไม่ช้า